มาแล้วค่ะเศรษฐกิจเช้านี้กับเจนสมจรรย์พุธที่ สิบสี่ สิงหาคม เช้าวันนี้ราคาน้ำมันในไทยยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพลิกกลับมาลดลงหลังจากที่ขึ้นมา ห้า วันติด ล่าสุดลดลง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์มาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
วันนี้พามาดูตลาดสุกี้ในประเทศไทยกันค่ะ ล่าสุด เอ็ม เค สุกี้ที่ครองเจ้าตลาดสุกี้ รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ว่ามีรายได้ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาท แต่เป็นการลดลง สามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท หรือลดลง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และยอดขายสาขาเดิมก็ปรับลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าด้วย
ส่วนสุกี้ตีน้อยแม้จะไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่เราสามารถดูได้จากผลประกอบการของ เจมาร์ท ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสุกี้ตีน้อยนะคะ โดย เจมาร์ท รายงานว่าครึ่งปีแรกได้รับส่วนแบ่งกำไรในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสุกี้ตีน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ซึ่งก็เท่ากับว่าครึ่งปีที่ผ่านมาสุกี้ตีน้อยทำกำไรไปแล้ว หกร้อยสิบ ล้านบาทนั่นเองค่ะ